ท็อปมา พ่อท็อปจะไปอะไรนะ
ทะเล
พ่อท็อปจะไปทะเลใช่ไหมอาทิตย์นี้จะไปมิลินใช่ไหม สวนน้ำมิลิน พ่อก็เลยพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ตะการตา อะไรอะ ก๋วยเตี๋ยวเรือตะการตาใช่ไหมชื่อ ทุกชามคือความสุข
ไหน
เอานั่นไงเขาก็เขียนมาอยู่นะ ชิมก่อนปรุงนั่นไงเห็นไหม ผักนี่ต้องบริการตัวเองใช่ไหม หรือว่าไง
ไม่
เอาหัวรอมันพอแล้ววะเนี่ย
นี่เลย นี่เลย
นี่
ไม่รู้
ร้านนี้ตั้งอยู่ไหนนะฟ้า
บ่อยเนาะรำคาญ
เอา บ้านนี้ตั้งอยู่ที่ เส้น
เสร็จยัง
บ้านผือดงไร่
แม่
ตรง บ้านเทื่อมออกบ้านเทื่อมมานิดนึง ก่อนถึงอบต.เขือน้ำ เขือน้ำตรง นี่มีน้ำหลากหลายน้ำสมุนไพร ใช่ไหมโอท็อปนี่คือน้ำ อะไรนะ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงใส่นมเยอะๆ
โอเลี้ยงเหมือนกล้วยเลย
อ้าว <laughs> โคตรอร่อยเลย แต่โอท็อปกินไม่ได้หรอก
โอเลี้ยงเหมือน
โอท็อปนอนไม่ได้ไง
โอเลี้ยงเหมือน วัวขี้
โอ้ย
อย่าพูด
อย่าพูด
มันไม่มีมารยาท
ใช่
ไม่มีมารยาท
อากาศ เย็นมากเย็นสบาย
อะไรกลัวกูร้อนอยู่
โอท็อปพูดไม่เพราะเลย
ใช่
เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้นะ
แล้วก็ไม่ได้มีมารยาท
หนูจะต้องพูดเพราะๆเพราะหนูเป็นยูทูบเบอร์สวัสดีก่อน
ไอ้เอามา
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสิ ได้ยินไหม
เอา
สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมก่อน โอเค เอา
เฮ้ย
จะพูดอะไรไหม
ว่าไงล่ะ
เอาทำไม เรือติดฟันแล้วเนี่ย
ไหน
เอาไม่ใช่เหรอ โอ้ฟันนะเนี่ย
ใช่
ทำไมยื่นออกมาสักไกลเลยนึกว่าซ่อนลูกชิ้นไว้แล้ว
โอ้ยต้องก็
<laughs> ที่ไหนได้ฟันนึกว่ากินลูกชิ้นเขาแล้ว <laughs> โอเคเอาก่อนไป มิลิน ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไปเดี๋ยวแม่มันอร่อยไหม
เอาสวัสดีครับก่อน
วันที่
ครับผมสุดยอดสุดยอด
อนุมัติแล้ว
สุดยอด เรือพิเศษ เรือพิเศษ อันนี้คือเรือด่วน อันนี้คือเรือด่วนมาก กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือด่วนพิเศษ น่ากินมาก น่ากินมาก น่ากิน นะ ก๋วยเตี๋ยวเรือตระการตรา โอเคไหม ชิมยังเนี่ย โอเค โอตอบชิมก่อนดิ
เอามาให้หนู แม่เอามาให้หนู กับลูกชิ้น แต่ว่าเส้น เกี๊ยวสไปเดอร์แมน
กินหมดเรียบร้อยแล้ว เอาฟ้าใสสู้ สู้ต่อไปนะฟ้าใสนะ ผมแม่ต๋อมนี่สองชามแล้ว กินของลูกด้วย เอาสู้ยกโป้งไม่รู้ พูดอะ แม่ต๋อมนำผู้เดียวสองถ้วยอย่างเดียว ลูกนี่บ่น่ะ บ่ยำลูกชิ้นนู่นน่ะ ขาวเปิ้นๆ อยู่ เอ้า แข้วตัวนี้ว่ามันลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นไม่กินเลยอะ ตาอิ่มแล้ว ตากินได้แค่นี้แหละ